สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่ร้อยแปดอาชีพนะคะ วันนี้พี่หลีได้
เดี๋ยวไปจัดก่อน
พัดลมมา ได้มานานแล้วค่ะทุกคน พัดลมไอน้ำเนาะเขาเรียกพัดลมไอน้ำใช่ไหมพี่พัดลมไอเย็นอะไรแบบเนี้ย เนี่ย พัดลมแบบนี้นะคะ พี่หลีได้มา มันยังดีอยู่นะทุกคนดูไฟก็ยังติดอยู่ แต่ว่ามันเสียงดังเนี่ยเห็นไหมคะ อยากให้ฟังเสียง เผื่อช่างพงเข้ามาดูช่างพงจะบอกว่าใช้ยังไงเอ้ย เสียงดังเพราะอะไรคะ
มาตายนี่ต่างหลัง ที่ว่าน้ำมันเป็นลูกปืนลูกปืน
ลูกปืนหรือเปล่าคะทุกคน ลูกปืนมันหลวมหรือเปล่า พี่หลีไม่ใช่ช่างนะคะ ทุกคนพี่หลีไม่ได้เรียนจบช่างนะ แต่ก็ เห็นมันยังดีอยู่อ่ะจะทิ้งก็เสียดายนะคะ เพราะว่าลูกค้าขายมาเราก็ซื้อมาในราคาเศษอ่าพลาสติกเนี่ยค่ะ ซื้อมาในราคาพลาสติกนะ ตัวนี้ก็ไม่ใช่กี่บาทนะ ซื้อมาหนักอยู่ที่ประมาณกิโลพี่ฮะ ห้าโลได้ไหมวันนั้น
ไม่ได้
ห้าห้ายี่ห้าซื้อมาไม่ถึงสามสิบบาทค่ะตัวนี้ มันมันมันเสียแล้วอะทุกคนมันก็ขาย ถ้ามันใช้งานไม่ได้เลย มันก็คือพลาสติกนะคะ อ่ะมันดับไปแล้ว
มันเวลาตั้งเวลา
อ๋อตั้งเวลาไว้
มันตัดไป
ถ้ามันเสียแล้วมันก็คือขยะนะคะ ทุกคน แต่อันนี้พอดีเห็นเปิดแล้วไฟมันก็ยังติดอยู่เอ้าไฟจะช็อตไหมเนี่ย
ไม่อะไรน้ำมันลงมานั่นนะ พอก็ก็ตัวนี้ถึงน้ำมันดูดขึ้นมาถึงมันปลาลงในเพลงเนี่ยถึงมันตากว่า
ไฟ อืม
มันในความเย็นนี้ดูดไป
พี่ลีถอดกองออกมาดูนะคะ ว่ามันหมุนยังไงเดี๋ยวมันกระเด็นเข้าไปมอเตอร์ไหมอะตัวนี้
มันอยู่ไกลเลย
เนี่ยค่ะ ไม่รู้ทำไมนะคะ มันเสียงดังแบบนี้ ก็มาถ่ายให้ดูนะคะเผื่อจะมีช่างเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ว่ามันเสียเรื่องอะไร ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เราจะได้แก้ไขปรับปรุงตามที่คุณคอมเมนต์เข้ามานะคะ ฝากด้วยนะคะ ช่างท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ดิฉันก็อยากจะรู้ว่ามันเสียเรื่องอะไรนะคะ เนี่ยมันยังหมุนดีอยู่นะ ความเย็นก็ยังเย็นนะคะ แต่ว่า มันดังนะคะทุกคน พอดังเวลาเราเปิดเวลานอนมันก็น่ารำคาญนะ
นั่น
เจ้าของเขาก็เลยขายมาเจ้าของเขาก็อยู่ข้างๆบ้านเราเนี่ยค่ะ
นั่นแหละ
ไม่ไกลค่ะ ขายมาในราคาพลาสติกเนี่ยค่ะ เครื่องนี้ซื้อมาประมาณสามสิบบาทนะทุกคน สามสิบบาท แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ก็เลยมาทำลงคลิปนะคะ เผื่อว่าช่างท่านใดมาเห็นคลิปนี้ก็จะคอมเมนต์เข้ามาบอกเรานะคะ ว่าเสียเรื่องอะไร เพราะว่าส่วนตัวแล้วเราไม่ใช่อ่าช่างนะคะ เราเป็นคนทำของเก่ารีไซเคิลค่ะ พอเห็นอะไรอ่า ที่มันพอใช้ได้เราก็จะเก็บไว้
ดูดน้ำดูดน้ำได้เลย
แต่เก็บไว้แล้วไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ให้มันหายเสียงดัง ก็เลยคลิปนี้มาทำลงเพื่อที่จะให้ช่างหรือว่าผู้รู้นะคะเข้ามาคอมเมนต์นะคะ
นี่เย็นไหม
เย็นมากค่ะทุกคน
เย็นไหม
มันเย็นมากเลยนะ แต่แค่มันเสียงดังอะทุกคน มันเย็นดีนะคะ
มาหรอก
คือเย็นดีกว่าพัดลมอีกนะคะเนี่ย มันเย็นกว่าพัดลมอีก น่าจะเปิดเหมาะกับการเปิดหน้าร้อนเลยเนี่ย แต่ว่ามันเสียงดังนะคะ ถ้าช่างท่านใดเข้ามาเห็นก็ฝากด้วยนะคะ ฝากเข้ามาคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ว่ามันเพราะอะไรที่มัน เสียงดังแบบนี้นะคะ เราจะลองแก้ไขตามที่ท่านบอกนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ยังหาวิธีการซ่อมไม่ได้นะคะ ใครรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หลีกำลังดูอยู่นะคะ ว่าจะแก้ไขยังไง
ลูกปืน
เอาไว้คลิปหน้านะคะ ถ้าแก้ไขได้แล้วเราจะเอาลงคลิปให้ดูแต่คลิปนี้ก็เอามาบอกเฉยๆนะคะ บอกเสร็จแล้วก็ถ้ามีช่างเข้ามาตอบเราเราก็จะซ่อมตามแล้วมันหายก็ จะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เสียดายอ่ะมันยังลมดีอยู่เลยอ่ะพี่
เป็นเป็นที่ลูกปืนเนาะ
เย็นมากเลย
ลูกปืน
เย็นกว่าพัดลมอีก
ลูกปืนมันซึก